สวัสดีครับก็ทักทายยามบ่ายนะครับวันนี้ก็วันศุกร์นะครับเลิกงานแล้วเดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้วนะครับก็ไม่มีอะไรก็มาทักทายยามเย็นนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัดคลิปทำกับข้าวอะไรครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าช่วงปลายอาทิตย์เดี๋ยวจะกลับสระแก้วนะครับยังไงจะอัปเดตให้ดูนะครับ เมื่อเช้าแบบว่า มีข้อความเข้ามาเยอะมากประมาณ40กว่าข้อความได้ทั้งเพื่อนแบบ morning แล้วก็ลูกค้าอะไรทักมาแล้วก็ พวกเพื่อนอะไรเงี้ยเสร็จแล้วดันไปเรียกเปิดไลน์อันนี้ก่อนนึกว่าลูกค้าเปิดไปปุ๊บเจอดากดำเต็มหน้าจอเลยส่งตูดมารูดำมากเลยแบบว่าส่งมาเพื่ออะไรเสร็จแล้วผมถามเพื่ออะไรเขาบอกว่าโอ้ขอโทษส่งผิดอะไรเงี้ยแล้วผมนึกไปนึกมาคนเนี้ยเคยส่งให้ผมครั้งนึงแล้วตอนที่ผมขายเสื้อกับไลน์เครื่องนึงมันก็ส่งผิดแล้วก็บอกส่งผิดตั้งกับผมขายเซรั่มมาน่าจะ 6-7 คนแล้วบางที่ส่งมาแบบเนี้ยครับส่งรูตูดมาเนี่ยครับ ก็ไม่รู้จะส่งมาทำไมนะครับ เพราะว่าผมขายเซรั่มส่วนมากลูกค้าส่วนมากเขาส่งบางทีบางคนส่งหำมาให้ดูว่าของผมเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยใช้เซรั่มจะเป็นอะไรเงี้ยมันก็เรื่องปกติเพราะผมขายเซรั่มเกี่ยวกับหำใช่ไหมแต่ส่งรูตูดมา เพราะถ้าเกิดเซรั่มเนี่ยใช้กับรูตูดรูตูดคงแบบประมาณเนี้ยครับเพราะว่า <laughs> มันขยายให้ใหญ่นะครับมันถึงต้องใช้กับหำมันจะได้ใหญ่ยาวถ้าใช้กับรูตูดของคุณก็คงแบบ เอาสากตอนนี้สากกระหังเข้าได้ โอเคครับก็ไม่มีอะไรก็มาทักทายยามบ่ายๆครับเดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวนั่งมอเตอร์ไซค์คงร้อนน่าดูตอนแรกเหมือนจะมีฝนตกแต่ไม่แน่ใจวันนี้นะโอเคครับก็มาเล่าให้ฟังแค่นี้เรื่องขำๆนะครับปกติว่าใครส่งแบบนี้มาผมเปิดคนตอนเช้านะวันนั้นแต่ขายเซรั่มไม่ได้เลยนะครับเป็นประมาณ 2-3 ครั้งแล้ว แต่วันนี้โชคดีมากวันนี้ขายได้หลังจากคนนี้ส่งมาคิดว่าจะแห้วแล้วแต่โชคดีเมื่อกี้มีคนโอนตังมาแล้วรอดไปแสดงว่าน้องคนนี้ก็ยังไม่เลวร้ายเท่าไหร่ โอเคครับก็ทักทายยามเย็นๆนะครับไปแล้วบ๊ายบาย